สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
และคราวนี้นะครับหลังจากที่เราดูข้อดีของความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะเพราะฉะนั้นข้อมูลในวันนี้ก็มาถึงข้อเสียกันบ้างส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นลองตามเราไปฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับสำหรับข้อเสียของความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะในห้าข้อเสียของความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะมาเริ่มกันที่ หนึ่ง ไม่มีสิทธิ์ในตัวเขาแน่นอนนะครับเพราะสถานะที่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่เราจึงไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวเขาอย่างสิ้นเชิงบางทีจะหึงก็ทำไม่ได้จะหวงยิ่งแล้วไปใหญ่เลยนะครับเพราะคุณกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกันนี่นาสอง ไม่มีความชัดเจนในความสัมพันธ์แน่นอนนะครับความสัมพันธ์นี้มันต้องไม่มีความชัดเจนอยู่แล้วเพราะไม่สามารถระบุได้ว่าจริงๆแล้วคุณกับเขาเป็นอะไรกันแน่ทำให้บางทีก็รู้สึกอึดอัดใจอย่างบอกไม่ถูกยังไงนะครับสาม แสดงออกให้ใครรับรู้ไม่ได้อึดอัดใจนะครับบางทีที่ไม่สามารถแสดงออกให้ใครรับรู้ได้ว่าเรากับเขารู้สึกยังไงต่อกันจนถึงขนาดบางทีเพื่อนสนิทของคุณเองยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นบอกได้คำเดียวอึดอัดนะครับสี่ ยิ่งผูกพันยิ่งตัดกันไม่ขาดเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีความชัดเจนแต่ว่าถ้าได้ผูกพันกันมากๆบอกเลยนะครับตัดกันไม่ขาดหรือว่าจะตัดกันขาดยากมากๆเลยจนบางทีบางครั้งอยากจะตัดใจจากเขาไปมีแฟนเราก็ยังลืมเขาไม่ได้จนอาจจะกลายเป็นปัญหาในอนาคตได้เลยนะครับห้า สักวันก็เป็นได้แค่คนเคยรู้จักกันปลายทางของคนทุกคนที่คบกันในสถานะนี้ก็คือคนเคยรู้จักกันฟังดูมันเจ็บนะครับถึงแม้ว่าเราจะรู้ดีอยู่เต็มอกก็ตามว่ามันต้องลงเอยแบบนี้นะครับ และนี่ก็คือข้อเสียของความสัมพันธ์ที่ไม่มีสถานะหรือว่ามันไม่ชัดเจนที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นสถานะที่ไม่โอเคเท่าไหร่แต่ก็ไม่รู้ทำไมเราถึงยอมที่จะเสี่ยงนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊ง บิวตี้ ดอท คอม ฝากกด Like กด Share กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ